เฮ้ยมึงมีชิงบ้านไม่ใช่เหรอมึงอยู่นี่วะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮีย
เสร็จแล้วว่ะพี่2 ทุ่ม
ไม่เร็วจังวะ
เฮีย คือตอนนี้ผมตัวไส้โบะเนี่ยเฮียแล้วเสื้อผ้าไม่มีทำไงวะเนี่ย
ไปร้านดิมันชุดมันเลื่อนเขาเอาชุดฮาโลวีนออก
แล้วมันไม่มีทำไง
ไม่มีคืออะไรวะไหนมึงมาแลนเหลืองดิ
แป๊บนึง
แม่งไม่ได้ส่งชุดชัวร์ เพราะว่าเขาให้ส่งชุดไอ้นี่อ่ะเห็นปะที่เขาให้ส่งชุดใหม่อ่ะ แม่งไม่ได้ส่งชัวร์เลยไอ้เชี่ยพวกตัวตึงอ่ะแต่กูทำชุดทำไมแม่งฮาๆเดี๋ยว ลง ทำชุด Over Family ให้หน่อยดิ
ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ไม่เนี่ยให้ทำใหม่เนี่ยขอภายในคืนนี้เลย เอาแบบง่ายๆเขียนฟอนต์ภาษาไทยข้างหลัง มีน้อยแต่ 100% ไม่เอาหน่อยนะเดี๋ยวไปซ้ำเขาเขียนไปมีน้อยแต่ 100% บรรทัดที่2เขียนคำว่าตัวตึง ข้างหน้าแต่งตามใจชอบ ส่วนสีขอเรนโบว์ ง่ายๆขอภาษาไทยสวยๆคืนนี้ผมทักไป
มีน้อย
มีน้อยแต่100 เปอร์ถูกต้อง ข้างหลังเขียนมีน้อยข้างหลังเขียนมีน้อยแต่ 100% เขียนตรงกลางกลางหลัง ด้านหน้าเขียนคำว่าตัวตึง
คำว่า over อะไรไม่เอาเลยเหรอ
แต่ตัวตึงแล้วก็ over เขียนข้างหน้าตัวตึง over เหมือนเดิมแต่เอาตัวตึงมาใส่ข้างหน้า ส่วนข้างหลังเขียนคำว่ามีน้อยแต่ แล้วก็บรรทัดที่2เป็น 100% ตรงกลาง
โอเค
ขอสีชุด rainbow แค่นี้
ได้
เรียบร้อย เดี๋ยวช้าหน่อยตรงนี้แหละมันไปติดที่อะไรวะ
หน่อยแต่100 เปอร์อีกแล้วเหรอพี่
<laughs> รอดูรอมานี่ก่อน มีหน่อยแต่ 100% เท่กว่าเดี๋ยวมันจะฮากันคืนเลยดิมีหน่อยแต่ 100%
ท็อปอยู่ปะ
พี่ว่าจะมีคนใส่ไหมยังไงมันก็ต้องใส่อยู่แล้วเพราะว่ามันไปงัดร้านมันต้องใส่มันเป็นกฎเซิร์ฟ อย่าลืมไปแลกนะ
ไปแคปนะ
20,000นี้ปืนต้องบวก3นะ
ปืนพี่
ต้องไม่ต้องบวก3 2คนไม่ต้อง
แต่พี่จะไปแล้วนี่หว่า
ยังต้องบวก3 2คนนะพี่บอกก่อนเดี๋ยวพี่รอคุยกับไอ้ไม้ก่อน
อะไรนะไอ้จ่า
แล้วมึงไม่ใส่ชุดอะไรกันของพวกมึงไม่ใส่ชุดที่ร้านแล้ว
ไม่มีผมไปยืนมาแล้ว
ไม่ใช่มึงฟังก่อนคือตอนแรกอ่ะ
ไม่ใส่เหี้ยอะไรมาเลยอะนะ
เขาบอกว่าให้ไปส่งทุกแก๊งและครอบครัวต้องส่ง ticket ใหม่แล้วทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ก็เขาให้ผมส่งทั้งไฟล์ตัวละครเสร็จแล้วก็ไอ้นั่นไปด้วยผมก็ส่งไปหมดแล้ว
แล้วทำไมถึงไม่มีอ่ะมึงไม่มีครอบครัวเดียวมันก็ยังไงอยู่
เดี๋ยวซ้าย
พี่ดำป่ะอะไรพี่
ไม่เขาไม่มีนี่มาให้เหรอ
383
ticket ไปอะว่าเลขที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
อ๋อแสดงว่าต้อง ticket ไป
สวย
แสดงว่าไอ้ที่ส่งไฟล์ตัวละครกับส่งไฟล์สูตรไปคนละแยกกันผมว่า
เออ
มันก็ไม่
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แปลก
พี่สั่งทำเสื้อใหม่ให้มึงพอดีเลยคืนนี้เดี๋ยว พี่ส่งไปให้
คืออย่าพี่ผมรู้พี่คิดอะไรอยู่อย่าพี่ ผมขอร้องคือขอร้องคือก่อนจะขึ้นแก๊งขอให้มันเท่ๆเออ
อะไร จะขึ้นแก๊งอะไรมันจะขึ้นแก๊งอะไร
ก็เผื่อมาขึ้นแก๊งที่นี่ไง
ชื่อแก๊งอะไร DK เหรอ
ชื่อแก๊งไม่น่าใช่ DK พี่
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
เพราะว่า DK มันเป็นได้แค่เก้าอี้อย่างงี้เหรอ
อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
พี่ไปเล่นยิงบ้านมาโดนบัฟแก๊งกากเยอะพี่
เออ โดนด่าแก๊งกากอะไรด่าโอ้โหเละเลย
ชื่อแก๊งอะไรชื่อแก๊งอะไร
รอดูก่อนพี่ยังไม่รู้เลย แต่อาจจะขึ้นแก๊งอ่ะ
อุ๊ยพี่ดำคันนี้แรงไหมครับพี่
แต่ถ้าพี่ทำเสื้อใหม่ผมแบบขอแบบดีๆนะพี่
ดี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 พี่บีบไปละ
ขอร้องขอร้องคือสีลุงไม่เอาอย่างเงี้ยกูรู้แค่นั้นแหละสีลุงไม่เอาอ่ะคือกูขอ
ไม่รอบที่แล้วอ่ะสีลุงจะแกล้งแต่รอบนี้จริงจังรอบที่แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
ไม่แต่รอบที่แล้วสั่งทำมาก็ไม่ได้ลงถูกปะล่ะสีลุงอ่ะ
อะไรก็ได้
เออ
ขอเท่ๆอ่ะ
ก็เท่เท่จริงรอบนี้เท่จริง
ใช่
เอาสีอะไรไหนชอบสีอะไรชอบสีอะไรพูดมาชอบสีอะไร
เอาสีพี่อ่ะพี่เอาสีไหนสีนั้นแหละแต่ไม่เอาสีลุงอ่ะ
โอเค โอเคไม่เอาสีลุง
พี่จะแกล้งอ่ะไม่เอาแค่นั้นอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยยิ้มคำว่าโอเคยังยิ้มอีกเนี่ย
ไม่ยิ้มก็พูดปกติ
แค่มีคำว่ามีหน่อยแต่ร้อยเปอร์มันก็เท่แล้วป่าวะไอ้เหี้ย
โอ้พี่โคตรอายเลยมันไปคนสกรีนเสื้อไม่ได้บอกลูกค้าเขาเหรอวะว่ามันเขียนผิดอ่ะผมไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยลืมไหนวะ
ผมตื่นมาผมงงเลยมีหน่อยมีหน่อยใครเขาพิมพ์อะไรมีหน่อยกันผมว่างง เราจะต้องหาเสื้อใส่ก่อนวะชอน
ฮาโลวีนเขาผ่านไปแล้วนะเว้ย
ไม่พี่ดำผมถามไม่ดีเวลาพี่พวกพี่งัดร้านกันอะแบบว่าอะอย่างพวกผมไปงัดกันมาล่าสุดใช่ไหม18 18ล้านคือพวกผมชนะหมดเลยใช่ปะ
บวกเลย
แต่ว่ากดที่ออกแค่3 ดอกนี่มันใช่ไหมเนี่ย
เอางี้ดีกว่าพี่จะบอกพวกมึงแบบนี้แล้วกันทุกครั้งที่พี่งัดใช่ป่ะอย่าง
ของพี่งัดออกไปไหม
จากนี้คือ6 ชั่วโมงพี่งัดอยู่ทุกวันเลยใช่ป่ะคืออย่างต่ำมีห้าดอกแพ้ชนะบ้างสลับกัน
เออ
อยู่ที่ดวง
ต่ำๆเออที่ดวงนะต่ำๆ5 ดอก
แต่ดวงยากจัดเลย เพราะ
พี่งัดทุกวันออก5 ดอก
เมื่อวันนั้นผมมางัดแต่ว่าไม่มีแกงพี่มั้งเห็นว่าไปซ้อมหรือเปล่าใช่ไหมพี่แล้วมันจะมีวันนึง
แต่ช่วงมากในส่วนมากเนี่ยคือตี้เดียวสมมติว่าหลังนี่คือพี่ตั้งตี้หนึ่ง5 คนใช่ปะเนี่ยก็คือแค่5 คนมีแค่5 คนไล่งัดไปเรื่อยชนบ้างไปชนบ้างก็ได้ขั้นต่ำคือ5 ดอก
เฮ้ยแต่ต้องมีนะนี่ดูไม้ที่ดีที่สุดในตอนนี้
3 ดอกบ้าง5 ดอกบ้าง
มีไงอะเฮียอันนี้คืออะไร
บวกศูนย์ในบวกศูนย์นี่ผมว่าไม่มี
ไม่บวก3อีกเหรอบวก3ได้แล้ว
ไม้บวก1ก็งัดได้อยู่ครับพี่ไม่เป็นไร
เอางี้ <coughs> มีภารกิจให้มึงพอดีมันช่วงนี้มันมีโจรชุมที่เกาะ
นั่นไง
มึงไปจับมันมาดิมันคือใคร มันถ้าสมมติว่าคือถ้าสมมติว่ามันตรงกับคนที่ พี่มีปัญหากันด้วยอยู่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวกูบวก3ไม้ให้มึง
ไม่เอาดีเขามันปล้นแกงพี่ด้วยเหรอ
ไม่มันปล้นทุกคนอะในเกาะ
อ้าวทำไมพวกผมไม่โดนวะ
มันสดไม่รู้แต่วันนี้เพิ่งคุยกับเลดดอทไป
เลดดอทก็โดนเหรอ
แต่ยังไม่บอกนะว่าชื่ออะไรแต่จับมาก่อนถ้าสมมติว่ามันตรงกับคนที่พี่มีปัญหาอยู่
กันก็คือพี่จะเปียเลยเหรอ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวบวก3ไม้ให้
เอ้ยในวอลมีอยู่7-8 คนเดี๋ยวพี่ดำมาขึ้นอาวุธให้หมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปืนยังลดขั้นอยู่เลยไปซื้อขึ้น
พี่
ไอ้เหี้ยกูตี
คืออะไร
พี่ตีปืนบวก2ขึ้นบวก3 6 7ทีไม่ติดลดขั้นเหลือบวก1ไอ้สัตว์
แล้วมันตันสุดคือบวกอะไรพี่
บวก3
หรอ
เออเนี่ย
ดวงไหวไหมเนี่ยที่นี่ดวงไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวแต่แก๊งพี่บวก3 3ก็บอกแล้วคีบอกนะเราบวก3คีบอกนะ
ไหวแต่ของแก๊งไม่ไหวแล้ว
เออของแก๊งไม่ไหวแล้ว
ไม่คือเราไปดวงดีมาหรือเปล่าพี่อะทีเดียวติดแล้วสุดท้ายมันนี่อะปืนเนี่ย
นี่เดี๋ยวกำลังขึ้นอยู่ไม่พอดีตอนแรกจริงๆจะไม่ทำหรอกแต่จะเจอน็อกไง เจอน็อกที่กลางเดือนนี้ เดิมพันศึกใหญ่เรื่องหลูบหมูกับหลูบล่างท่าเรือไม่กลัว
ปูนเลยเหรอ
เออไม่กลัว
ปืนกี่กระบอกไงพี่ลันพอ
ตอนแรกไม่กี่บอกนะ
ไม่ต้องบอกจำนวนก็ได้พอกันไหมเอางี้ด้วย
ร้านแรกเท่าไหร่วะเวติน
ตอนเนี้ยน็อกกันมีแค่กระบอกเดียวแต่ไม่รู้จริงหรือหลอกนะ
เขาอาจจะหมกโผล่มาอีกทีแบบ7-8กระบอกก็ได้พี่
เพราะว่าเขางัด
ตอนผมไปงัดบ้านมาเป็นไงพี่ อ๋อโทษพี่
ไหน มึงได้อะไรมาพูดมาดิ
เลเซอร์เฮียอะไรวะชิบหาย
พี่
เออสวัสดีครับ
ไม่ไหวอ่ะ
พวกมึงไม่ได้เรียนวิชามา
เออ
ไม่พี่ผมจะพูดเลยนะว่าผมเรียนวิชามาแล้ว
ผมก็เรียนวิชามาแล้ว แต่มันไวจัดมันปรับยังไงมันก็ไม่ตกทำไงอ่ะ
วิชามึง
คนอื่นเขายังงัดได้พวกมึงยังงัดไม่ได้ได้ไงวะ
ไม่คือมันงัดได้ คืออะไรนะ
โทรไปหาพี่ปื๊ดว่าไงนะ
ผมไปโทรหาปื๊ดว่าหลังไหนที่เลเซอร์มันไวสุด คือ
มีหลังเร็วหลังช้าด้วยเหรอ
ใช่ ก็คือ
ทำมันเท่ากันหมดนะ
เออมันเท่ากันหมดไอ้สัตว์
เท่ากันหมดนะ
ไม่ผมไม่รู้ว่าแต่คือไอ้ปื๊ดบอกมาอีกแบบนึงผมก็เสือกไปถูกใจหลังนั้น ผมติดอยู่นั้นประมาณ5 ทีอะพี่ว่าไง
แต่สุดท้ายก็งัดสำเร็จถูกปะล่ะ
เลเซอร์อะ
ไม่ได้
ไม่คือพวกผมมี7 ดอกใช่ไหมพวกผมลงทุนเลย แล้วก็ไปหาซื้อมาอีกดอกหนึ่งก็เลยลงทุน2หลังหลังแรกคือเข้าไม่ได้หลังที่2เข้าได้เขาเปลี่ยน
หลังแรก กูพาเจ๊งเสร็จกูแดกกูไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยกูไม่เอาเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูกุญแจก่อนแต่ละดอกแต่ไอ้ มึงดูดิเซนเซ มึงดูเอ็กมันงานกันช่ำแล้วไม่มีพลาด ทุกคนดังอ่ะ
พี่เข้าไปใช้เวลา3 นาทีอ่ะน้อง
อ๋อไม่คือไปมาถึงฝั่งซ้ายใช่ไหมพี่มาถึงผมจะ8 นาทีผมชิวเลย2กล่องแรกปั๊บผมกระโดดมาขวาเสร็จปั๊บติดอยู่งั้นนะ6 นาที
อ๋อไอ้ที่เลเซอร์5 อันป่ะฝั่งขวาป่ะ
ไอ้ฝั่งขวาที่ต้องขึ้นไอ้ตู้อะพี่
ไอ้ที่มันมีกล่องใช่ไหม
คือผมไม่เอาแล้วผมให้พวกมือโปรเข้าไปดีกว่า
ก่อน
เล็กน้อยเล็กน้อย
มึงต้องทำให้แวะให้ตามเบอร์ก่อน
ผมทำแล้วพี่ไม่ลงมันวิ่งอยู่200ตลอดทางอ่ะมันไม่ลงจริงเฟรมอ่ะ
มึงทำผิดวิชาดิเฮีย
จูกับเมวิสอยู่ในเมืองอยู่ไหนอะมาเดี๋ยวกูจะสั่งต่อซะหน่อยดิ
จริงๆผม
ไม่ตอนนี้คือถ้าของผมทำอะผมของผมลดแต่ว่าเป็นของพี่หมายคนเดียว
ของผมไม่ลดอ่ะผมทำไง
ถ้าเขาหมายไม่ลดหมายต้องไปเปิดหนังสือไปหน้าถัดไปมันมีหลายอย่างมันมีหลายวิชา
โห ซิปหน่อยเฮียซิปหน่อย
นั่นแหละ เดี๋ยว
เสียความมั่นใจจัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวส่งชุดไปให้ไอ้เดี๋ยวส่งชุดลงให้เดี๋ยวพี่ ticket ไปให้ลงเลยคืนนี้
ได้ไหมพี่
ไม่ได้เซอร์ไพรส์
ขอร้องได้ไหม
ก็เฟี้ยวทำไมอ่ะก็ over family เหมือนเดิม
ไม่ก็รู้ปลายทางขึ้นแก๊งอยู่แล้ว แต่คือขอให้มัน
แล้วมันไม่ขึ้นแก๊งเลยเอาถามจริง
พี่คะพี่คะ
ยังค่อยๆมันมี
ครับผม
บัตรตีทุกคนแล้วก็ขึ้นอาวุธต่อพี่ ตอนนี้กำลังงองกันอยู่
ไม่เห็นครับผม
ไม่เห็น
ฮาโลวีนมันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ชุดมันเลื่อนครับ ชุดมันเลื่อนครับต้องมาเปลี่ยน
ครับอันนี้
ปกตินะครับ ขาเห็นเสื้อผมไหม
เห็นเสื้อผมสองคนไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เออเหมือนกันเนี่ยใช่ใช่ครับ
ไม่แต่ทำไมผมไม่เห็นขาเห็นเสื้อพี่เขาอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเหมือนกันไม่มี
สีดำบ้าสีดำบ้าใส่สีดำอยู่บ้า
ใช่ใช่
พี่เสื้อโอเวอร์นะข้างหลังโอเวอร์ครับข้างหลังเขียนตัวจริงไม่เห็นครับพี่
ไม่เห็น
คนผู้หญิงผมสักขามาใช่ไหมข้างขวาเนี่ยผมเห็นเนี่ย
ไม่ได้สักค่ะ
ต้องลองกดเลยนะพี่ดำ ESC แล้วอะไรนะพี่ลองสอนเขาหน่อยเดมันต้องกดอะไรนะเห็นเสื้อเห็น
น้องสาวผมก็ไม่มีขาเนี่ย
พวกพี่เห็นขาหนูไหมอ่ะ
กำตามสนองนะกูบอกก่อนนะกำตามสนองนะไปร้านเสื้อผ้าครับไปร้านเสื้อผ้าชุดมันเลื่อนครับเขาลงชุดใหม่ นี่พี่จะบอกว่าพี่ขอเปิด top tier
พี่ขอเปิด top tier
ใช่ที่เหลือก็
ไปนู่นนี่พี่ไปแลนด์ไฟพี่
เนี่ย
โอเคพี่ต้องร้านกิจก่อนพี่
อะไรร้านกิจอะไรอ่ะถึงแล้วเหรอ
เอางี้พี่ไปส่งผมร้านกิจแล้วพี่เอาไอ้ไข่ไปเปิดแล้วพี่ค่อยกลับมาให้ผม
40 วิ40 วิ